อ่า ทีนี้เรามาต่อกันเรื่องลำดับเรขาคณิตนะคะ ลำดับเรขาคณิตคืออะไร ก็คือลำดับที่มีอัตราส่วนร่วม R เท่ากันนะคะ R คืออะไรเอ่ย เขาเขียนว่า ratio เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาตัวแรกมาตัวเดียวคือ R นะ เรารู้อยู่แล้วอัตราส่วนร่วมเคยเรียนไปแล้วด้วย มันก็คืออะไรครับ ขวาหารซ้าย หมายถึงตัวเลขทางด้านขวาหารด้วยตัวเลขทางด้านซ้าย ตัวอย่างเช่น ถ้าอาจารย์มี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง เอ เอ็น ขวาของ เอ เอ็น คืออะไร ก็ เอ เอ็น บวกหนึ่ง อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ถูกป่ะ อาจารย์อาจจะเอาอะไรนะ เอ สอง หาร เอ หนึ่ง ก็ได้ ขวาหารซ้ายถูกป่ะ มันก็คือ เอ สอง หารด้วย เอ หนึ่ง ก็ได้ หรือจะ สาม หารสอง ก็ได้ เอ สาม หารด้วย เอ สอง หรือจะเอา สี่ หารสาม ก็ได้ เอ สี่ หารด้วย เอ สาม ไปเรื่อยๆ หรือเราจะไปเจอ เอ เอ็น บวกหนึ่ง หารด้วย เอ เอ็น ก็ได้เห็นปะ เอ เอ็น บวกหนึ่ง หารด้วย เอ เอ็น ก็ได้เงี้ยไปเรื่อยๆ แล้วแต่เราชอบคู่ไหนนะคะ เราก็เลยบอกว่า อ๋อ รูปทั่วไปนะ ที่เขามักจะเขียนกันนะ มันก็คือ เอ เอ็น บวกหนึ่ง ส่วนด้วย เอ เอ็น มันคือ R R คืออัตราส่วนร่วมนะคะ อัตราส่วนร่วม โอเคเนาะ ทีนี้นะคะ เขาบอกว่าลำดับเรขาคณิตนะ เราจะเขียนโพสต์ทั่วไปอยู่ในรูป เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง R กำลัง n ลบหนึ่ง มีแค่สูตรเดียวนะคะ จะไม่มีสูตรลัดนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะ การเขียนโพสต์ทั่วไป ตัวอย่างก่อนดีกว่า ถ้าอาจารย์มีตัวอย่างก็คือ หนึ่ง อ่า ลำดับนะ ยกตัวอย่างมา หนึ่ง ไป สาม ไปเท่าไหร่ดี เก้า ไปเท่าไหร่ดี ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ไปเรื่อยๆ ลองเช็คดูซิว่าลำดับที่เรามีอยู่เป็นลำดับอะไร หนึ่ง เป็นลำดับเลขคณิตไหม ถ้าเลขคณิตลบกันต้องได้เท่ากัน อ่ะ มาดู เราลองมาลบกันก่อน สาม ลบหนึ่ง สอง เก้า ลบสาม หก อ่ะ ไม่ใช่ละ เพราะมันไม่เท่ากัน ถูกปะ เราก็เลยเอาลองเอาขวาหารซ้าย สาม หารหนึ่ง สาม เก้า หารสาม สาม ยี่สิบเจ็ด หารเก้า สาม เห็นปะ อันนี้เราเรียกว่าลำดับเรขาคณิต เพราะว่ามีอัตราส่วนร่วมเท่ากันนะครับ อัตราส่วนร่วมคืออะไร คือ R R เท่าไหร่ สาม ส่วนหนึ่ง จะคือ เก้า ส่วนสาม ก็ได้ คือ ยี่สิบเจ็ด ส่วนเก้า ก็ได้ ค่าที่ได้กันนะ มันก็คือ สาม เท่ากันหมดเลยนะครับ ทีนี้ถ้าอาจารย์จะหานะ จะหาพจน์ทั่วไปก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง R กำลัง n ลบหนึ่ง นะ อาจารย์บอกว่าหา เอ เอ็น คืออะไร เอ หนึ่ง คือเลขหนึ่งนะ R คือเลขสาม กำลัง n ลบหนึ่ง คาไว้เลยครับ ตอบเลย หรือทางที่ดีคือไม่ต้องเขียนหนึ่งก็ได้ เพราะหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้น ถูกป่ะ สมมติ อาจารย์มี สอง สี่ แปด เท่าไหร่ สิบหก ไปเรื่อยๆ นะ อาจารย์ถามว่าพจน์ทั่วไปคืออะไร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง ก็คือเลขสองเห็นป่ะ R คืออะไร สี่หารสองก็ได้สองใช่ไหมกำลัง n ลบหนึ่ง ถ้าแบบนี้เราสามารถทำได้นะ เราไม่เจอ choice นี้ เฮ้ย เราจะทำยังไงดี เราไม่เจอ choice นี้ เราจะเห็นว่าสองตัวนี้นะ มันคือสองกำลังหนึ่ง เอาไปคูณกับสองกำลัง n ลบหนึ่ง อะ กฎของเลขยกกำลังคืออะไรนะ การคูณกันฐานเหมือนกัน จับเลขชี้กำลังทำไม บวกกัน จำได้เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้แทนที่เราจะหา choice ไม่เจอ เราก็จะตอบว่ามันคือสองยกกำลังหนึ่งบวก n ลบหนึ่ง มันก็คือสองกำลัง n นั่นเองเนี่ยได้ แต่อาจารย์เคยเจอนะแบบเนี้ย an เท่ากับสองวงเล็บ คูณด้วยสองยกกำลัง n ลบหนึ่ง มันคือสี่กำลัง n ลบหนึ่งผิดนะคะ ตัวเลขสองนี้ไม่สามารถที่จะเข้าไปคูณในวงเล็บได้นะ เรายังคงจำได้เนาะ เพราะฉะนั้นบอกตัวเองย้ำๆเลยว่าทำไม่ได้นะ เอาสองเข้าไปคูณสองแล้วได้สี่กำลัง n เนี่ยไม่ได้นะคะ อาชูโนไว้ก่อน ทีนี้เราก็มาดูอันนี้นะคะ อันนี้คืออะไร ชูโนจะเอาไว้ก่อนไหม ไม่เอาไว้ก่อนก็ได้ <laughs> เปลี่ยนใจ อ่ะ เรามาดูนะ ถ้าอาจารย์ต้องการ เอ หนึ่ง อ่า เอ สาม แล้วกัน มันก็คือ เอ หนึ่ง r กำลังสามลบหนึ่งถูกป่ะ มันก็คือ เอ หนึ่ง r กำลังสองถูกไหม ถ้าอาจารย์ต้องการ เอ แปด ถูกป่ะ มันก็คือ เอ หนึ่ง r ยกกำลังแปดลบหนึ่งถูกป่ะ ก็คือ เอ หนึ่ง r กำลังเจ็ดนะ ก็สังเกตง่ายๆเลย เอ สาม r สองนะ เอ แปด r เจ็ด ถ้า เอ สิบเอ็ด เอ หนึ่ง r ก็กำลังสิบ ถ้า เอ ยี่สิบ เอ หนึ่ง r ก็กำลังสิบเก้า อ่า เหมือนเดิมเลย จุดสังเกต ถ้าอันนี้เป็นสมการที่หนึ่ง อันนี้เป็นสมการที่สองว่า อาจารย์บอกว่า เฮ้ย ถ้าอาจารย์เอาสองหารหนึ่งอะ ตอนแรกถ้าเป็นลำดับเลขคณิตเราเอาลบกันถูกป่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าอาจารย์เอาสองหารหนึ่งนะ เอาหารกัน ก็หมายความว่าเอา อาจารย์ก็เอาอะไรครับ เอ แปด หารด้วย เอ สาม ข้างขวาอาจารย์ก็จะได้ เอ หนึ่ง r ยกกำลังเจ็ดใช่ไหม หารด้วย เอ หนึ่ง r ยกกำลังสอง ถามว่าอยู่ไหนอ่ะ ก็นี่ไง ตัวนี้หารกัน ล่างหารบน ล่างหารบน โอเคไหม ทีนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า เอ แปด ทำอะไรไม่ได้ เอ สาม ก็ทำอะไรไม่ได้คาไว้ แต่สิ่งที่เราจะเห็นคือ แทน เอ หนึ่ง ตัด เอ หนึ่ง ได้เห็นปะ เอ หนึ่ง ตัด เอ หนึ่ง ได้ครับ อ่ะ เอ หนึ่ง ตัด เอ หนึ่ง ไป เพราะฉะนั้น R กำลังเจ็ดเห็นปะ R กำลังเจ็ดกับ R กำลังสอง R ฐานเหมือนเห็นปะ ฐาน R เหมือนกัน จับเลขชี้กำลังมาลบกัน ถูกปะ จำได้ใช่ไหม ในเรื่อง exponential หรือเลขยกกำลังนั่นเอง เอ แปด หารด้วย เอ สาม ก็คือ R กำลัง กำลังเท่าไหร่ครับเจ็ดลบสองก็คือกำลังห้าเอ๊ะเราสังเกตอะไรได้บ้าง สังเกตอะไรได้ไหมจ๊ะแปดลบสามก็คือห้าเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเหมือนกันครับ ต่อให้อาจารย์เอา อันนี้เป็นสมการที่เท่าไหร่ดี ที่สาม อันนี้เป็นสมการที่สี่นะ อาจารย์บอกว่า เฮ้ย อาจารย์เอาสามหารสี่ดีกว่า เอาไม่เอาไม่เอา เอาสี่ สี่นะ ไปหารด้วยสาม สมการที่สี่อยู่นี่นะครับ สมการที่สี่กับสมการที่สามอาจารย์เอาหารกันนะ เพราะฉะนั้นเราจะได้อะไร สมการที่สี่ก็คือ เอา a ยี่สิบหารด้วย a สิบเอ็ดใช่ป่ะ มันก็จะมีค่าเท่ากับ r ยกกำลังเท่าไหร่ สิบเก้าลบสิบใช่ป่ะ สิบเก้าลบสิบก็คือเท่าไหร่ครับ เก้า นะ ง่ายๆเลยก็คือนี่ไง ยี่สิบลบสิบเอ็ดก็ได้เก้าเหมือนกันนะ สมมติอาจารย์ไม่ทำแล้ว ยกขึ้นมาเลย a สามสิบส่วน a ยี่สิบ ลองเดาสิว่าจะได้ r กำลังเท่าไหร่ อ่า ไม่ยากเลย มันก็คือ สามสิบลบยี่สิบ ถูกป่ะ สามสิบลบยี่สิบ ก็คือกำลังสิบ เอา a ห้าสิบเอ็ด ลบด้วย a สามสิบเอ็ด เนี้ย มันก็ได้ a กำลังยี่สิบ ทำไมอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ a กำลังยี่สิบ r ครับ r กำลังยี่สิบ นะครับ r กำลังยี่สิบ อ้าว ทำไมอ่ะ ก็เพราะว่า ห้าสิบเอ็ด ลบสามสิบเอ็ด ก็ได้ยี่สิบ นี่ไง เราก็เลยมาเป็นชูโนข้อที่หนึ่งนะ เราก็เลยมาเป็นชูโนข้อที่หนึ่งนะครับ คือ เอ เอ็ม ส่วนด้วย เอ เอ็น มันก็คือ R ยกกำลัง M ลบ N นั่นเองนะครับ อันนี้คือชุดโนนะ ต่อไปนะ เราลองมาทำตัวอย่างกันก่อนดีกว่านะ ตามตัวอย่างตัวนี้ก่อนดีกว่า ต่อไปนะครับ เรามาดู อันนี้ R เป็นสอง R เป็นสอง R เป็นสอง ทำไมได้สองอ่ะ ก็ขวาหารซ้ายไงครับ เราจะหา เอ เอ็น เราก็คือ เอ หนึ่ง คือเลขหนึ่ง ถูกไหม R ก็คือเลขสอง ยกกำลัง n ลบหนึ่ง จบ นะ เอ เอ็น ข้อที่สองล่ะ R คือหนึ่งส่วนสองใช่ปะ หนึ่งส่วนสองหารหนึ่งได้หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่หารหนึ่งส่วนสองก็ได้หนึ่งส่วนสองเหมือนกัน เราก็จะได้ เอ หนึ่ง R ก็คือหนึ่งส่วนสอง ยกกำลัง n ลบหนึ่ง นะ จบ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ หนึ่งอ่ะเขาไม่นิยมเขียนกันหรอกครับ เขาจะเป็นอย่างประมาณนี้นะครับ ต่อไป ต่อไปนะครับ ข้อต่อไปข้อที่ห้านะ ข้อที่ห้า เราบอกว่า เอ เอ็น คืออะไร เอ หนึ่ง รู้แล้ว เศษสองส่วนสาม เอ้ย R ยังไม่รู้เลยนะ เพราะฉะนั้น R ยังไม่รู้ วิธีการเห็นปะ มันมี มันเป็นเศษส่วนเนี่ยนะ เราเอาขวาหารซ้ายถูกปะ หนึ่ง หารซ้ายก็คือสองส่วนสาม เดี๋ยวจะงงนะ เพราะฉะนั้นหลักการหารคืออะไรคะ เอาหนึ่งไว้กับที่ เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ถูกปะ เพราะฉะนั้น R ของเราจะกลายเป็นเศษสามส่วนสองทั้งหมดกำลัง n ลบหนึ่ง แต่ เพราะเจ้าพระคุณรุนช่อง เราจะทำแบบนี้ไม่ได้นะอีสามตัดสามว่ะไม่ได้ครับนะ มันคูณกันก็จริงอยู่ แต่เขาตัดกันไม่ได้นะคะตัดกันไม่ได้เราจะทำยังไงอะถ้าให้มันรวมพจน์ได้ ก็ e สองส่วนสามกับสามส่วนสองมันหน้าตาเหมือนกันถูกป่ะ อีตัวเนี้ยนะสองส่วนสามตัวเนี้ยเออเขียนตรงไหนดีเนาะมานี่ดีกว่านะ อาจารย์ทำเป็นสามส่วนสองได้ แต่อาจารย์ต้องต้องยกกำลังลบหนึ่งถูกป่ะ และ e สามส่วนสองเนี่ยก็อยู่ที่เดิมเลยนะ e สามส่วนสองเนี่ยก็เป็นสามส่วนสองเหมือนเดิม ยกกำลัง n ลบหนึ่งเหมือนเดิมเลยครับ ดังนั้นข้อที่ข้อที่เท่าไหร่เนี่ย ข้อที่ห้านะ อาจารย์เขียนใหม่นะครับ อาจารย์เขียนเป็นสีส้มดีกว่านะ อาจารย์ก็จะได้ว่า a n เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ฐานเหมือนแล้วนะ ก็คือเศษสามส่วนสองทั้งหมด ยกกำลัง n เห็นปะยกกำลัง n ลบหนึ่งลบหนึ่งก็คือลบสองก็ตอบ โอเคนะ ใครอย่าเผลอไปตัดนะครับ ตัดผิดทันทีนะ ต่อไปหน้าตาแบบนี้ไม่คุ้นเคยเลยนะ ไม่คุ้นเคยได้ยังไง มันก็ต้องคุ้นแล้วแหละ เพราะฉะนั้น r ก็คือขวาหารซ้าย ขวารูทหกซ้ายรูทสามใส่รูทให้หมด ใส่หกหารสามยังได้เลย ก็คือรูทสองครับ อันนี้คือ r ครับนะ เพราะฉะนั้นค่าของ a n เราก็คือ a หนึ่งรูทสามนี่ a หนึ่งอยู่นี่นะ r ก็คืออะไรครับรูทสองยกกำลัง n ลบหนึ่ง สองตัวนี้คูณกันไม่ได้นะครับ ไม่ได้เด็ดขาดจำไว้เลย ไม่ได้ตอบเลยครับ ตอบได้เลยนะ ต่อไปครับ ต่อไปทำอะไร ก็มาดูว่าตัวอย่างที่เก้า ตัวอย่างที่เก้าเราก็จะเห็นว่า นี่ไงใช้ชูโนข้อที่เท่าไหร่ครับ ชูโนข้อแรกเลย เรามี เอ เอ็ม ส่วนด้วย เอ เอ็น ใช่ไหม มันคือ r กำลัง m ลบ n ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเอาตัวนี้ลบด้วยตัวนี้ ก็คือเอา n บวกหนึ่งลบด้วย n อ่ะอ่ะเหลือหนึ่งถูกป่ะ อ่ะ มันก็เลยได้ r กำลังหนึ่งถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ r กำลังหนึ่งก็คือ r ถูกไหม r ก็คือเลขอะไรครับ เลขสอง แล้วจะทำไปทำแมวน้ำอะไรคะนะ เราก็ขยับมาซะ ก็ r กำลังหนึ่งมันคือ r แล้วก็ลบหนึ่งออก ถูกไหม เพราะฉะนั้น r ของเราก็คือสองครับ ก็จบเลยครับ เราจะหาพจน์ทั่วไปก็เขียนธรรมดาเลยครับ a n เท่ากับ a หนึ่งคือสาม r คือสอง ยกกำลัง n ลบหนึ่งจบ ตอบเลยนะ เพราะฉะนั้นข้ออื่นก็ทำเหมือนกัน ตัวนี้เราก็ต้องรู้นะ ข้อนี้ข้อสิบนะ มันก็จะมีปัญหาอีกถูกปะตัวนี้ชุดโนก็เอา n บวกสามลบ n ก็เหลือสามถูกปะตัวนี้ก็คือ r กำลังสาม R กำลังสามคือลบยี่สิบเจ็ดถูกปะ R เดียวก็คือลบสามนั่นเอง ใครไม่รู้ว่าคือลบสาม ทำไมคุณไม่รู้คะ คุณจะไม่รู้อะไร อะไรยกกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ดคะ นะ มันก็คือตัวเนี้ยเขียน r กำลังสามยังได้เลย ลบสามกำลังสามก็คือลบยี่สิบเจ็ดถูกไหม กฎของเลขยกกำลังคืออะไรครับ คือฐานเหมือนเลขชี้กำลังเท่าไหม อันนี้เลขชี้กำลังเท่าฐานก็ต้องเท่ากันถูกปะ เพราะฉะนั้น r ก็คือลบสามนั่นเอง โอเคนะ พอ r คือลบสามปุ๊บเขาบอก เอ หนึ่ง มาไหม เขาก็ไม่ได้บอก เอ หนึ่ง มาถูกปะ พอเขาไม่บอก เอ หนึ่ง มา เราก็หา เอ หนึ่ง ได้ครับ นะ เราก็หา เอ หนึ่ง ได้ครับ ได้ยังไงล่ะ ก็จาก เอ สี่ ไง นะ ในเมื่อ เอ สี่ มีก็คือ เอ หนึ่ง อาร์ สาม ถูกไหม ถ้า A ห้อย สี่ อาร์ สาม ถ้า A ห้อย ห้า อาร์ สี่ ถูกป่ะ ลดไปหนึ่งถูกป่ะ เพราะฉะนั้นมันก็คือ ห้าสิบสี่ เพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง เอ้ย R กำลังสามมีอยู่แล้วนี่ มันคือลบยี่สิบเจ็ดถูกป่ะ ก็คูณกับ เอ่อ มีค่าเท่ากับ ขอโทษที ไม่ใช่คูณนะครับ เท่ากับ ห้าสิบสี่ ถูกป่ะ เอ หนึ่ง ก็คือเอา ห้าสิบสี่ หารด้วยลบยี่สิบเจ็ด นะ ค่า เอ หนึ่ง ของเราคือเท่าไหร่เอ่ย ก็คือ เจ็ด อะไรได้ สิบสี่ สอง ใช่ป่ะ เจ็ด สอง สิบสี่ เพราะฉะนั้นคูณสองก็ติดลบสองครับ เห็นไหม ข้อนี้เลยได้ เอ เอ็น ครับ ข้อนี้เลยได้ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คือลบสอง ใส่วงเล็บไว้ด้วยนะ R คือลบสาม ทั้งหมดกำลัง n ลบหนึ่ง โอเคไหม ใครเอาลบสองไปคูณลบสาม อันเนี้ยเนี่ยอย่าทำเชียวนะ ลบชนลบได้บวก อ่ะ บวกอะไร สองคูณสามได้หก กำลัง n ลบหนึ่งเนี่ยผิด ไม่ใช่นะ เพราะนั้นบอกตัวเองให้ดีๆ บอกตัวเองให้ชัดๆว่า เอ้ย อย่าทำนะ เราทำได้แค่ถ้าฐานเหมือนจับเลขชี้กำลังเท่า แต่ฐานมันดันไม่เหมือนนะ มันมีเครื่องหมายลบเหมือนกันก็จริง โอเคนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะค่อนข้าง ยากไหมก็ ก็ไม่ได้ยาก เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ หน้าที่ของเราคือข้อคู่ ข้อคู่มีแค่สี่ข้อเองครับ สอง สี่ หก แปด เดี๋ยวจะไปถามในห้องเรียนนะ ว่า เฮ้ย ทำยังไง จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะ สี่ข้อนี้จะถูกถามในการสอบปากเปล่า โอเค ต่อไปนะครับ ข้อนี้เขาถามว่ามีทั้งหมดกี่พจน์ โอ้โห มีทั้งหมดกี่พจน์ ใครจะไปรู้ ถูกไหม จะรู้ได้ยังไง แล้วก็มาดูนะ ข้อนี้นะครับ ข้อนี้เรารู้ เอ เอ็น ถูกปะ เรารู้ เอ หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าเรา เอ เอ็น หารด้วย เอ หนึ่ง นะ มันก็จะต้องเท่ากับเท่าไหร่ R ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ตามอะไร ตามชุดโน โชนูดโอเคนะตามชุดโนนั่นเองนะครับ เอ เอ็น รู้แล้วคือเท่าไหร่ครับ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เอ หนึ่ง รู้ไหมสอง R รู้ไหมรู้สิครับนี่ครับลบหกหารสองคือ R ลบหกหารสองได้ลบสามครับสอง สาม หกถูกไหมยกกำลัง n ลบหนึ่งอ่ะเราก็จัดมาครับเราก็มาดูว่าสอง เจ็ด สิบสี่ถูกไหมสอง หนึ่ง สอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง สอง สี่ สอง เก้า สิบแปด เจ็ดร้อยยี่สิบเก้านะเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าขอเขียนสีเดียวกันแล้วกันนะครับข้างนี้เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าเท่ากับลบสามยกกำลัง n ลบหนึ่งกฎของเลขยกกำลังก็คือฐานเหมือนเลขชี้กำลังเท่าเพราะฉะนั้นฐานเราต้องเป็นลบสามครับนะเราคิดเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าเอาสามไปหารครับสามไปหารใครจะหารสั้นหารยาวแล้วแต่เลยนะคะอาจารย์หารสั้นให้ดูนะจริงๆเราไม่ต้องหารก็ได้เรารู้อยู่แล้วนะอ่าสาม สอง หกเหลือหนึ่งถูกป่ะสาม สี่ สิบสอง สาม สาม เก้าจบละสาม แปด ยี่สิบสี่ สาม หนึ่ง สาม สาม แปดนะได้ยี่สิบสี่นะสาม หนึ่งได้สามนะครับเก้า เก้าก็แปดสิบเอ็ดเนี่ยแยกได้เลยเก้า เก้า แปดสิบเอ็ด เก้าก็มีสาม สองตัวอีนี่ก็มีสาม สองตัวเพราะฉะนั้นเรามีสามยกกำลังเต้าไดดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สามยกกำลังหกครับคุณเพราะฉะนั้นนี่เราเขียนสามกำลังหกได้นะนะเขียนวงเล็บนิดนึงนะสามเราเขียนกำลังหกนี้ได้กำลังหกเป็นเลขคู่อ่ะเพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วเอ้ยลบกำลังคู่ก็ได้บวกอ่ะแล้วก็ใส่ลบได้ครับนะลบสามกำลังหกกับสามกำลังหกเท่ากันเลยนะเราเลยได้ว่าข้างขวานะครับก็เป็นลบสามยกกำลัง n ลบหนึ่งนะจบแล้วครับฐานเหมือนละจับเลขชี้กำลังเท่าถูกไหมเลขชี้กำลังเราคือสีฟ้านะครับมันก็คืออะไรเอ่ยมันก็คือ n ลบหนึ่งต้องเท่ากับหก n เดียวก็คือเจ็ดถูกไหมแก้สมการธรรมดาเขาถามว่ามีกี่โพสต์ครับก็ตอบเลยครับเจ็ดโพสต์โอเคนะต่อไปข้อที่ยี่สิบสี่นะข้อที่ยี่สิบสี่แล้วครับเขาบอกว่า เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม อ่านโจทย์ดีๆนะหนึ่ง สอง สาม ถึงห้าสิบเอ็ดเป็นเลขาโดยที่ เอ หนึ่ง เป็นอัตราส่วนร่วมเอ้ยไม่ใช่ เอ หนึ่ง เท่ากับหนึ่งอัตราส่วนร่วมก็คือ R นะอันเนี้ยเราก็เขียนไว้เลยอัตราส่วนร่วมเอ่อของอะไรอัตราส่วนร่วมของลำดับก็คือ R เท่ากับก็คือเท่ากับลบห้าส่วนสี่โอเคป่ะโอเคไหมพจน์แรกรู้แล้ว R ก็รู้แล้วนะคะทีนี้เขาถามหาอะไรเขาถามหามัธยฐานถูกไหมมัธยฐานก็คืออะไรก็คือค่ากลางจำได้ใช่ไหมเราเรียนมาแล้วนี่ค่ากลางหายังไงหาจากการเรียงข้อมูลก่อนแล้วดูตัวเลข หรือข้อมูลที่อยู่ตรงกลางนะครับ ที่อยู่ตรงกลางนะครับ อย่างเช่นอาจารย์มี สอง สาม สี่ ห้า หก ถามตัวเองก่อน เฮ้ย สอง สาม สี่ ห้า หก มันเรียง เรียงเลขหรือยัง จากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้ อ่า เรียงแล้ว ตัวเลขที่อยู่ตรงกลางคืออะไร ก็คือเลขสี่ไง ทำไม ก็ซ้ายของสี่มีสองตัว ขวาของสี่มีอีกสองตัว เห็นไหม อันนี้เขาเรียกมัธยฐาน สี่เป็นมัธยฐานครับ นะ ทำนองเดียวกัน ถ้าอาจารย์มีอย่างเงี้ย อาจารย์ไม่มีตัวเลขใช่ป่ะ อาจารย์มี A B C D E F G อย่างเงี้ย มัธยฐานคืออะไร มัธยฐานก็คือ D dog ใช่ไหม ทำไมอ่ะ ก็ D dog ซ้าย D dog มีสามตัว ขวา D dog มีสามตัว อ่ะ D dog อยู่ตรงกลางถูกต้องแล้วครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนเราพอจะเดาได้ไหมว่า เรามีพจน์ที่หนึ่งถึงพจน์ที่ห้าสิบเอ็ด พจน์ที่อยู่ตรงกลางคือเท่าไหร่ แน่นอนทุกคนตอบได้ครับ คือพจน์ที่ยี่สิบหกครับ พจน์ที่ยี่สิบหกอ่ะ มันคือเม็ดนะ เพราะอะไร ก็ห้าสิบเอ็ดหารสองอ่ะ มันได้ยี่สิบห้าจุดห้า ตัวที่ห้าสิบห้า ยี่สิบห้าจุดห้าไม่มีครับ มันก็ต้องเป็นตรงกลาง ซ้ายก็ยี่สิบห้าตัว ขวาก็ต้องยี่สิบห้าตัว ถูกปะ ตัวรวมตัวกลางอีกตัวหนึ่งก็เป็น เนี่ย ยี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าเป็นห้าสิบ บวกตัวกลางอีกตัวหนึ่งก็เป็นห้าสิบเอ็ด ถูกไหม เพราะฉะนั้นพจน์กลางอ่ะ หรือเราเรียกว่ามัธยฐานอ่ะ เมดมีเดียนเนี่ยนะ มันก็คือพจน์ที่ยี่สิบหก ไม่งงเนาะ อ้าว มันเป็นพจน์ที่หก มันแล้วมันอยู่ตรงกลาง เอ๊ะ แต่ลำดับเลขคณิตมันยังมีค่ากลางเลยนะ เพราะฉะนั้นตัวกลางเลขคณิตมี ตัวกลางเรขาคณิตมีไหมครับครู มันก็ต้องมีถูกต้องไหม อ่ะ เราก็มาดู มาหาก่อน มันจะมียังไงวะ ขอโทษ พูดจาไม่พอ <laughs> มันจะมียังไงคะ โอเคนะ อาจารย์ก็ลบอันนี้ก่อน ออกก่อน ใครที่จดไม่ทันตามไม่ทันก็ ก็ ก็ย้อนดูนะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่สมมุตินะ อาจารย์มีตัวเลขเรียงกันสามตัว A ตัวหนึ่ง B ตัวหนึ่ง C ตัวหนึ่ง เรารู้ว่า B อยู่ตรงกลางใช่ไหม B อยู่ตรงกลางนะ อาจารย์ก็เลยบอกว่า อ๋อ แต่ลำดับนี้เป็นลำดับเลขา อาจารย์เขียนตรงนี้ดีกว่า ชุดโน้ตข้อที่สองเลยแล้วกันนะ A B C เป็นลำดับเลขา นะ เรารู้ว่า B อยู่ตรงกลางถูกปะ เราก็บอกว่า อ๋อ แต่ลำดับเรขาคณิตเนี่ยนะ ผลต่างร่วมเท่ากัน ก็คือ B ขวาหารซ้ายก็ B หาร A ก็ต้องเท่ากับขวาหารซ้ายก็คือ C หารด้วย B เฮ้ย ตัวแปร B เหมือนกันเลย เนี่ย เราก็คูณไขว้ไป ถูกปะ คูณไขว้ไป เราก็จะได้อะไรครับ เราก็จะได้ B นะ B คูณ B ก็ได้ B กำลังสอง ถูกปะ B กำลังสอง เท่ากับ A ไปคูณ C A ไปคูณ C ก็ได้อะไรครับ เอ ซี นะ เราจะได้แค่นี้ หรือเราจะบอกว่า B ก็คือบวกลบ square root A คูณ C ก็ได้ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เขาเรียกว่าตัวกลางเรขาคณิต นะครับ อ่า เรารู้แล้วตัวกลางเรขาคณิต เอาตรงกลางยกกำลังสองเท่ากับสองข้างบวกกันนะครับ อ่ะ ไอ้คูณกันขอโทษ เราก็จะได้ว่าอะไรจ๊ะ <laughs> เราก็จะได้ว่าตัวนี้เขาต้องการมัธยฐาน มัธยฐานก็คือตัวที่อยู่ตรงกลาง แต่เราก็รู้แล้ว อ๋อ ตัวที่อยู่ตรงกลางคือโพสที่สิบหกนะ เราเขียนไปแล้ว โพสที่ยี่สิบหก ตรงนี้ถูกไหม ทีนี้พจน์ที่ยี่สิบหกเราบอกว่าตัวกลางเลขคณิตคืออะไร เอาตรงกลางยกกำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับข้างๆนะ ตัวข้างๆ คูณกัน เราก็จะได้อะไรครับ เอ หนึ่ง คูณกับ เอ ห้าสิบเอ็ด ถูกป่ะ ใครงง ใครงงบอกได้นะ <laughs> บอกไม่ได้เพราะมันเป็นการอัดวิดีโอ เช่น อาจารย์มี A B C D E อย่างงี้ใช่ไหม อาจารย์บอกว่าเฮ้ยมันมีห้าตัว ถ้าอาจารย์อยากได้ B อ่ะอาจารย์ก็จับ B กำลังสองก็คือเอา A ไปคูณ C ใช่ไหม A ไปคูณ C B อยู่ตรงกลางนะ อย่าลืม ถ้าอาจารย์อยากได้ C อ่ะ อาจารย์อยากได้ C อ่ะ C กำลังสองก็ข้างๆก็คือ B คูณ D เห็นปะ ถ้าอาจารย์อยากได้ D dog อ่ะ อยากได้ D dog ก็เอา D dog กำลังสองฮะ D dog อยู่ตรงนี้นะ ข้างๆเขาก็คือ C คูณ E โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์อยากได้ C cat ตัวเนี้ย C cat นะครับ อาจารย์บอกว่า C มีค่าเท่ากับอะไรครับ B คูณ D ก็ได้ C กำลังสองขอโทษ หรือจะบอกว่า C กำลังสองก็คือ A คูณ C ก็ได้ ได้ไหม ได้ดิ ใช่ไหม อ่ะ ต่อไปนะครับ เราจะได้ว่าอะไรครับ เราจะได้ว่าอะไรครับ เราก็จะได้ A หนึ่ง ก็คือหนึ่ง ถูกไหม A ห้าสิบเอ็ด ก็คือ A หนึ่ง R กำลังห้าสิบ ถูกป่ะ A หนึ่ง รู้ยัง A หนึ่ง ก็รู้แล้วดิ A หนึ่ง คืออะไรครับ หนึ่ง ถูกป่ะ R รู้ยัง R ก็รู้แล้วสิ นี่ไง ลบไปละ R คืออะไรครับ R ก็คือลบเศษห้าส่วนสี่ ทั้งหมดกำลังเท่าไหร่ ห้าสิบ โอเคไหม เพราะฉะนั้น หนึ่งคูณหนึ่งคูณลบห้าส่วนสี่ ทั้งหมดกำลังห้าสิบ นะคะ มันก็คือลบห้าส่วนสี่ ทั้งหมดกำลังห้าสิบ A ยี่สิบหก เขาต้องการถูกป่ะ ข้างซ้าย A ยี่สิบหก ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องการหา ยกกำลังสอง เราก็ต้องหารสองทิ้ง หารสองข้างซ้ายก็ต้องหารสองข้างขวา เพราะฉะนั้นคำตอบมันจะกลายเป็นลบห้าส่วนสี่ ทั้งหมดยกกำลังเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า นั่นเอง โอเคไหม เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบเลยจ้า นะ คือช้อยข้อที่หนึ่ง โอเคนะ ใครยังงง ใครจะคิดไอ้นี่ก็ได้นะว่า a ยี่สิบหกใช่ปะ ข้างซ้ายของ a ยี่สิบหกก็คือ a ยี่สิบห้า ขวาของ a ยี่สิบหกก็คือ a ยี่สิบเจ็ดถูกไหม ถ้าเราเอาเอาแบบตรงๆเลยนะ a ยี่สิบหกทั้งหมดกำลังสองก็คือ a ยี่สิบห้าไปคูณกับ a ยี่สิบเจ็ดถูกปะ a ยี่สิบห้าก็คือ a หนึ่ง r กำลังยี่สิบห้า เอ่อ ก็เป็นยี่สิบสี่ถูกปะ a ยี่สิบเจ็ดก็คือ a หนึ่ง r กำลังยี่สิบหกถูกปะ เพราะฉะนั้นมันก็คือ มันก็คือเท่าไหร่ครับ a หนึ่งกำลังสอง คูณกับ r กำลังห้าสิบค่าเท่ากันเลย เห็นปะ ค่าเท่ากันเลยครับ ก็แทน a หนึ่งลงไปเนี่ยได้หนึ่ง หนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่ง เพราะฉะนั้น r กำลังห้าสิบฮะ ก็มันก็เข้ากระบวนการเดิมนะคะ ไปทำเองนะ ค่าเท่ากันครับ คำตอบคือช้อยที่หนึ่ง ต่อไป ตัวอย่างที่ยี่สิบห้า ตัวอย่างที่ยี่สิบห้าเขาบอกว่า สอง a b เก้า เป็นลำดับ ถูกไหม a b เป็นจำนวนเต็ม อ่า เขาบอกว่า สามพจน์แรกนะ สามพจน์แรก อุ้ย สามพจน์แรกเป็นลำดับเลขคณิต หมายความว่าสามตัวนี้เป็นลำดับเลขคณิต นะ แล้ว สามพจน์หลังเนี่ย สามพจน์หลัง เอาคนละสีดีกว่า สามพจน์หลังเป็นลำดับเลขาคณิต แปลว่าสามตัวเนี้ยเป็นเลขาคณิต อ่า มัน overlap กันอยู่ คือมันทับกันอยู่ A กับ B เห็นปะ เพราะฉะนั้นแน่นอนง่ายมากครับ เอาตัวสีฟ้าก่อนนะ สีฟ้า สามพจน์แรกเป็นลำดับเลขคณิต เราก็บอกว่า อ๋อ ลำดับเลขคณิต เราบอกว่าถ้าเราอยากได้ A นะ มันก็คือเอาสองไปบวกกับ B แล้วหารสอง ถูกไหม มันคือตัวกลางเลขคณิตชุดโนข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่สุดท้ายมั้ง ข้อที่สามนะ แล้วพอมาเป็นสีเขียวครับ สีเขียวเขาบอกว่าเป็นเลขา ถูกไหม เราก็เพิ่งเรียนเลขามา เราบอกว่า เฮ้ย เลขาคณิตเอา b กำลังสอง มีค่าเท่ากับสองตัวข้างๆคูณกันก็คือ เก้า เอ ใช่ไหม สองตัวข้างๆคูณกันก็คือ เก้า เอ เพราะฉะนั้นเราก็ บอกว่าเขาถามใช่ไหม เขาถามว่า a บวก b คือเท่าไหร่ ก็จบแล้วอ่ะ เรามีสองสมการสองตัวแปร นะ เราทำ เราหา a ก็ได้ เห็นปะ เนี่ย เนี่ย อันเนี้ย สีน้ำเงินอ่ะ b กำลังสองส่วน a อ่ะ เออ โทษ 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 b กำลังสองส่วนเก้ามันคือ a ถูกปะ ก็เอาไปแทนนี่ไง เราก็จะได้มานี่ a ก็คือไม่เอาใช่ไหม เราก็แทน b กำลังสองส่วนด้วยเลขเก้าไป โอเคไหม ก็จะมีค่าเท่ากับสองบวกกับ b ส่วนเป็นสอง หน้าตานี้ก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ แล้วก็คูณไขว้ครับ ถูกไหม พอคูณไขว้เสร็จเราจะได้ สอง b กำลังสอง มีค่าเท่ากับเก้าคูณสองได้สิบแปด บวกด้วยเก้าคูณ b ก็ได้ เก้า b โอเคไหม เพราะฉะนั้นดึงมาฝั่งเดียวกันซะก็ได้ สอง บี กำลังสอง ลบ เก้า บี ลบ สิบแปด มีค่าเท่ากับศูนย์อ่ะก็แยก factor ครับ สอง บี กับอีกตัวหนึ่งก็คือ b ถูกปะมีค่าเท่ากับศูนย์อ่ะอะไรคูณกันได้ลบ สิบแปด บวกกันแล้วได้ เก้า เท่าไหร่ครับ อืม โอ้ย เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ หก สามสิบแปด ถูกปะ หกคูณสามได้สิบแปด ถูกไหม คูณกันแล้วติดลบ บวกกันแล้วติดลบ ถูกปะ มันก็จะกลายเป็นลบกับบวก โอเคนะ เพราะฉะนั้นค่า b ก็จะมีค่าเท่ากับลบเศษสามส่วนสองกับหก อ่า แต่ แต่ b มันจะเป็นค่าไหนอะ b มันมีสองค่าเลยเหรอ แล้วก็ย้อนกลับไปอ่านโจทย์จ้า อ่านโจทย์ก่อนนะครับ โจทย์เขาบอกว่า a กับ b เป็นจำนวนเต็ม ลบสามส่วนสองกับหก อันไหนเป็นจำนวนเต็มครับ มันก็ต้องเป็นหกอยู่แล้ว หกเป็นจำนวนเต็ม เพราะว่าอะไร เศษลบสามส่วนสองเป็นเศษส่วน ฉะนั้น b ก็เลยกลายเป็นหก เราก็เลยไม่เอาลบเศษสามส่วนสอง โอเคนะ อ่ะ ทีนี้พอ b เท่ากับหกปั๊บ เราก็ได้ a แล้วนี่ ถูกไหม เรารู้ได้ไงอ่ะ ก็เอา a ไปแทน เอา b ไปแทน ถูกไหม นี่ไง b เป็นหก ก็เอา b ไปแทน ก็จะหลุด a ออกมา เพราะฉะนั้น a ก็คือหกกำลังสองส่วนด้วยเก้า ถูกไหม หก หก สามสิบหก หารด้วยเก้า a ก็เลยกลายเป็นสี่ โอเคไหม เก้า สี่ สามสิบหก ถูกไหม ทีนี้โจทย์เขาต้องการอะไรครับ โจทย์เขาต้องการว่า a บวกกับ b a ก็คือสี่ บวกกับ b ก็คือเท่าไหร่ครับ หก ค่าที่ได้ก็คือเลขสิบก็ตอบ